เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาเซียนเขมราฐวันวันพุธที่ยี่สิบห้า วันพุธยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เลขออกตัวเก่าตัวเดิมมันว่าพี่น้องเก้าสองตัวเก่า วันศุกร์ที่ยี่สิบ บนออกศูนย์ เก้าสองล่างหาศูนย์ วันจันทร์เมื่อคืนนี่ยังมาออกเก้าสองอีก นี่ เลขบนออกสองแปดห้า เลขล่างออกเก้าสอง ผิดแน่ตา วันศุกร์ อยู่บนวันจันทร์อยู่ล่างเนาะพี่น้อง ตัวเก่าตัวเดิมบ่สับเปลี่ยนเลยเก้าสองก็คือเก้าสอง เก้าสองเนาะพี่น้องเนาะเอา มาสองมือติดล่ะ ของเซียนเขมราฐเขาตาเลขเด่นเลขเด่นเขาที่เก่าได้พี่น้องเด้อ บ่ได้เอาหลักฐานของบ่ได้เอาของเก่ามาพี่น้อง อยู่บ้านลืมซ้ำเศร้านี่ บ่ได้เอาสถิติมาให้เบิ่งอยู่บ้านพุ่น เอามื้อนี้มาเบิ่งของใหม่กัน ของเก่าผ่านไปแล้ว วันพุธ วันพุธวันที่ยี่สิบห้า ธันวา หกเจ็ด วันพุธที่ยี่สิบห้า ลาว เซียน เข็ม จอบใจเขียนผิดดิพี่น้อง อ๋อสระอาได้พี่น้องเอ้ย สระอาได้บอลว่าแหวนบ่เป็นรวย อืม เลขติดบนล่างโอ้ ปานฉีนกเขา ตัวหนังสือกันเลย เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง ห้า หก เจ็ดเลขติดบนล่างได้พี่น้องได้ ห้าหกเจ็ด เพิ่นขีดเส้นใต้แสดงว่าตัวเน้นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ห้ากับหกนี่ นี่แหละเพิ่นขีดเส้นใต้ห้ากับหก เน้นห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ห้ากับหก จับคู่ให้ชุดเต็มเลยเลย จับคู่บนล่างได้อพี่น้องเด้อ หกสาม หกเจ็ด หกแปด หก หกเก้า อืมพี่น้อง บนล่าง ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดคู่พี่น้องแปดคู่ เพิ่นจัดให้แปดคู่ได้อพี่น้องเด้อ แปดคู่ แปดคู่ ก็มีตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้อยู่ เพิ่นวงกลมให้อยู่ เพิ่นวงกลมในหกสาม ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเพิ่นวงกลมให้ เพิ่นวงกลมให้สี่คู่แปดคู่วงกลมอยู่สี่คู่ได้อพี่น้องได้อ ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นน่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ พุธที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ตัวเลขติดเลขวิ่นบนล่างเนี่ยก็คือ ห้าหกเจ็ด เพิ่นเน้นในหากับหกด้วยพี่น้องได้อ ส่วนจับคู่กับหกสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดห้าเก้า เพิ่นเน้นหกสามห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า เพิ่นเน้นให้สี่คู่สี่หางได้พี่น้องแปดคู่เน้นสี่คู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านได้ มาเบิ่งลายมือของเพิ่น ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นวงกลมนะพี่น้องเนี่ย นี่แหละลายมือของเซียนเขมราฐที่เพิ่นส่งมาให้ ที่จริงแล้วเพิ่นส่งมาเคียงทายนี่แหละพี่น้องบาดก็เลยมา ทายให้เบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะ ว่าลายมือของเพิ่นแท้บ่นะ นี่แหละลายมือ เซียนเขมราฐของแท้ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะพานได้ เอาขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันก่อนปีใหม่ รวยๆเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม